ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องสถานการณ์น้ำที่น่านกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำป่าที่หลากไหลเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านล่าสุดเนี่ยบางพื้นที่บางตำบลมวลน้ำทำลายพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนประชาชนจนเสียหายนะครับในขณะที่นายกเทศมนตรีเวียงสายืนยันว่าหากฝนตกลงมาอีกระลอกน่าจะรับมือไหวครับติดตามรายงานจากคุณภูมินทร์ สารสมบูรณ์ครับ
มวลน้ำที่เห็นอยู่นี้คือปริมาณน้ำป่าที่ได้ไหลเข้าท่วมไร่ข้าวโพดของชาวบ้านในตำบลขึ่งอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านจนทำให้ไร่ข้าวโพดนับ10ไร่ต้องยืนต้นตายบางจุดมีระดับน้ำที่สูงกว่า3เมตรด้วยกัน ทีมข่าวช่องวัน31ได้เข้าพูดคุยกับนางลำดวนแกงต่อมวัย61ปีชาวบ้านที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ที่บอกว่านับตั้งแต่น้ำได้เข้าท่วมก็ทำให้ชีวิตเธอเหมือนตายทั้งเป็นไร่ข้าวโพดที่เธอเฝ้าดูแลมาหวังว่าจะเก็บผลผลิตมาจำหน่ายก็ตายลงต่อหน้าต่อตาจนไม่รู้ว่าจากนี้เมื่อน้ำลดลงแล้วจะหาเงินที่ไหนมาลงทุนใหม่
หมดตัวเลย ไม่มีอะไรเลย เห็นแล้วร้องไห้อะ ทุกคืนเลย เสียใจ ด้วย
ทางทีมข่าวช่องวัน31ยังได้พูดคุยกับนายวิโรจน์หวันทอกนายกเทศมนตรีเวียงสาที่บอกว่าขณะนี้มวลน้ำที่เข้าท่วมมีระดับที่ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ต้องใช้เวลาสักระยะกว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเนื่องจากที่อำเภอเวียงสาเป็นที่ลุ่มรับมวลน้ำจากลำน้ำหลายสายพร้อมยืนยันส่วนตัวรู้สึกเป็นกังวลว่าถ้าหากฝนตกลงมาซ้ำอีกก็จะทำให้ปริมาณน้ำในพื้นที่สูงมากกว่าเดิมและคงรับมือกับมวลน้ำระลอกใหม่ไม่ไหวอย่างแน่นอน
ท่วมแล้วไป 7ตำบลแล้ว ความจริงผมกับกลางเวียงอยู่ตำบลเดียวกันแต่คนละเทศบาล7ตำบลนี้คือ1ตำบลกลางเวียง2ตำบลซ่าน3ตำบลขึง4ตำบลไหลน่าน5ตำบลตันชุม6ตำบลนาเหลือง การระบายน้ำก็มีปัญหาบางตำบลคือชาวบ้านลุกล้ำ ไอ้ที่เคยจะระบายน้ำนะอย่างตำบลไหลน่านนี่เขาก็ไปผมทับแล้ว แต่ของผม หรือของกลางเวียงนี่ระบายได้เร็วมากพอถึงเวลาปั๊บเราเปิดช่องพอน้ำออกหมดแล้วเรา
มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้กี่จุดนะครับ ตรงตำบลอะไรบ้างครับ
ของผมนี่มีอยู่3จุดของกลางเวียงมี ประมาณ3จุด
ขณะที่ข้อมูลจากกรมชลประทานบ่งชี้ว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำน่านในจุด N13A บ้านบุญนาคอำเภอเวียงสามีระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่8เมตร31เซนติเมตรลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อวานนี้ที่มีปริมาณน้ำอยู่ที่9เมตร22เซนติเมตรภูมินทร์ สารสมบูรณ์ข่าวช่องวันรายงาน
คุณสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆของช่องวัน 31 ได้แบบง่ายๆครับ
เพียงกด Subscribe ที่ด้านล่างครับ หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆได้ผ่านทางช่องทางนี้ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ